โอเค ทีนี้มาดูว่าสีของวัตถุมีผลต่อความร้อนของวัตถุไหม ก็ต้องตอบเลยว่ามีหรือไม่มี หลังคาบ้านสีดำๆหลังคาบ้านสีเงิน หลังคาบ้านสีขาว เดาก่อน หนูคิดว่าหลังคาสีไหนที่อยู่แล้วร้อนสุด สีไหนดี
สีดำครับ
สีดำครับสีดำ
ทำไมอะทำไมสีดำร้อนนะ
เพราะมันดูดซับความร้อนได้เยอะกว่า
สีดำดูดความร้อนได้เยอะ ดูดขนาดเยอะขนาดไหนเด็กๆดูนะ เนี่ยตอนนี้ให้ความร้อนไป100นะ มันดูดเอาไว้95
รู้ได้เพราะว่ามีคนบอก
คายออกมา 5% ส่วนถ้าเป็นสีเงินดูดไว้50ดูด50คาย50พอๆกัน ถ้าเป็นสีขาวดูสิ ดูดไว้เท่าไหร่เอง100ดูดไว้แค่ 5% เพราะฉะนั้นถ้าอยากเย็นให้ทาบ้านสีขาวหลังคาก็ออกสีสว่างสว่างเข้าไว้นะคะ สีมีผลต่อการร้อนและเย็นของวัตถุ อยากร้อนน้อยๆก็ใช้สีสว่างนะคะ ร้อนน้อยใช้สีสว่าง นักวิทยาศาสตร์ ที่ชื่อว่าแม็กซ์แพลงค์เขาพิสูจน์มาว่าวัตถุทุกชนิดเนี่ยมันรับความร้อนได้ และมันถ่ายเทความร้อนออกมาได้ การพิสูจน์ของเขานะ เขาบอกว่าเมื่อความร้อนจากดวงอาทิตย์มากระทบกับวัตถุแล้ว วัตถุมันจะกลืนความร้อนเอาไว้ แล้วก็จะแผ่ออกมา ก็คือมีการเก็บความร้อนแล้วก็จะคายออกมานะ เนื้อหาเหมือนกันเลย วัตถุที่มีสีอ่อนดูดกลืนความร้อนได้น้อยกว่าสีเข้ม วัตถุอันไหนที่ร้อนกว่าจะแผ่รังสีสีแดงออกมา นึกถึงอะไรรู้ป่ะ เวลาหนูเผาตะปูหรือเผา ปิ้งบนตะแกรงอะตะแกรงที่มันร้อนจะเป็นสีตะแกรงมันจะเป็นสีอะไรลูก ตะแกรงที่โดนไฟอะ ตรงไหนที่ตะแกรงมันร้อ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 นตะแกรงตรงนั้นมันก็จะออกเป็นสีออกสีแดงๆนึกออกไหม เราสามารถดูสีได้เลยว่า แสงสีแดงมันเป็นแสงที่บ่งบอก เรื่องของรังสีความร้อน นะคะ ปัจจัยนะ สี วัดทีนี้ปัจจัยที่มีผลต่อการดูดความร้อนคายความร้อนของวัตถุนะ นอกจากสีแล้วเนื้อวัตถุ ผิวหยาบจะดูดกลืนความร้อนได้ดีได้นานกว่าผิวเรียบมัน เพราะฉะนั้นนึกถึงเด็กๆนึกถึงเห็นเตาขนมครกไหมลูกเตาขนมครกรู้จักไหม มันทำจาก โลหะที่นำความร้อนแต่โลหะมันจะเป็นเหล็กอะที่มันแบบ มันออกขรุขระมากกว่าผิวที่เขาจะไม่ขัดมันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผิวหยาบด้านเนี่ยมันจะเก็บความร้อนได้ดีนะคะ อ่ะส่วน นะคะพื้นที่ผิวถามว่ามีผลไหม มีผลไหมต่อการเก็บความร้อน คิดว่าพื้นที่ผิวมากกับพื้นที่ผิวน้อย เก็บความร้อนอันไหนเก็บได้ดีกว่ากัน อันไหนคลายความร้อนได้ดีกว่ากันเอาเรื่องคลายความร้อนดีกว่านี่นะอันนี้เป็นถ้วยอันนี้เป็นถ้วยข้าวต้มอันนี้เป็นจานข้าวต้ม เด็กๆจานข้าวต้มกับถ้วยข้าวต้ม อันไหนที่ข้าวต้มมันจะเย็นกว่า ใส่ข้าวต้มลงไปนะ ใส่ข้าวต้มลงไป ทั้งสองภาชนะเลยนะข้าวต้มใส่ลงไปข้าวต้มใส่ลงไปทิ้งไว้5 นาที หนูเลือกหนูคิดว่าระหว่างข้าวต้มในถ้วยกับข้าวต้มในจาน อันไหนมันเย็นกว่า ข้าวต้มที่อยู่ในจานมันจะเย็นกว่าเพราะว่าอะไรพื้นที่ผิวในการคายความร้อนออกสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีเยอะกว่าเพราะฉะนั้นนะเขาเลยบอกว่าพื้นที่ผิวที่มากจะดูดและคายความร้อนได้ดีกว่าพื้นที่ผิวที่น้อย อุณหภูมิมันจะมีแบบนี้คือเขาจะบอกว่ามันมีวัตถุเนี่ยถ้าอุณหภูมิของวัตถุเนี่ยไว้ในอุณหภูมิห้องวัตถุที่เราตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ย ถ้าอุณหภูมิวัตถุไม่เท่ากัน สารหรือน้ำร้อนที่ใส่ลงไปในวัตถุนั้นมันก็จะร้อนเย็นได้ไม่เท่ากันนะมาดูง่ายๆว่าเฮ้ยที่ครูพูดมันคืออะไรที่อุณหภูมิห้องอันนี้เขามีแก้วนะลูกแก้วอันนี้มีอุณหภูมิของแก้วอยู่ที่10องศาเซลเซียส เขาใส่น้ำที่ร้อนนะคะเอาเป็นว่าแก้วอันนี้มีน้ำอยู่ในแก้วนะคะน้ำที่อยู่ในแก้วมีอุณหภูมิ10องศาเซลเซียสตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง ตั้งทิ้งไว้5นาที15นาที เมื่อเรากลับมาเรากลับพบว่าอุณหภูมิของน้ำในนี้จากที่เป็น10องศาเซลเซียสกลายเป็น20องศาเซลเซียสเพราะอะไร รู้ไหม ทำไมน้ำ10องศาถึงกลายเป็นน้ำ20องศาได้ ถ้านึกไม่ออก ให้ดูนะ นึกถึงถ้าครูเอาน้ำร้อนหยดใส่มือหนู อ่ะหยดน้ำร้อนลงมาปุ๊บพิมรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงคะ รู้สึกร้อนไหม ถามว่าทำไมถึงรู้สึกร้อนเพราะอะไรลูก เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันถ่ายเทมาที่มือนะเพราะว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยอุณหภูมิน้ำร้อนมันร้อนกว่ามือเรานะอ่ะแล้วถ้าเอาเปลี่ยนใหม่ครูแทนที่ครูจะหยดน้ำร้อนครูหยดน้ำเย็นลงไปแทน ถามว่าถ้าหยดน้ำเย็นลงไปบนหลังมือเรา มันจะต้องรู้สึกเย็นทำไมผิวเราเย็น ที่เรารู้สึกเย็นเพราะผิวเราเย็นทำไมผิวถึงเย็น ตอบได้ไหม มันเป็นเรื่องของความร้อนเข้าออก ความร้อนเข้าความร้อนออกจากตัว ถ้าเรารู้สึกร้อน แสดงว่าร่างกายเรารับความร้อนเข้ามาหรือเสียความร้อนออกไป ตอบ
เข้ามาครับ
โอเคนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกเย็นร่างกายรู้สึกเย็น แสดงว่าร่างกายเราได้รับความร้อนเข้ามาหรือเสียความร้อนออกไป ความร้อนที่ตรงผิวมือเนี่ยมันออกไปนะ ถ่ายเทไปให้กับน้ำออกไปได้ไง อ๋อ มันถ่ายเทไปให้น้ำเพราะฉะนั้นเรื่องของความร้อนนะครับลูกจับไว้ให้แม่นว่า หลักการถ่ายโอนความร้อน จะถ่ายโอนจากที่มีอุณหภูมิสูง ไปหาที่อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิห้อง 25 อุณหภูมิน้ำ 10 องศา ใครมีอุณหภูมิสูงกว่ากัน ดูจากรูปของครูนะ ว่าตอนนี้อุณหภูมิห้องเท่าไหร่ ในรูปบอก 25 องศา แต่อุณหภูมิน้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยมัน 10 องศา ถามว่าอันไหนอุณหภูมิสูงกว่า
อุณหภูมิห้องครับ
อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้นความร้อนก็จะต้องถ่ายเทจากที่ไหนไปที่ไหน ถ้าอุณหภูมิห้องสูงกว่า เราบอกแล้วการถ่ายเทความร้อนถ่ายเทจากที่อุณหภูมิสูงไปอุณหภูมิต่ำแสดงว่าความร้อนก็ต้องถ่ายเทจากที่อุณหภูมิไหนเนี่ย
ห้องมาน้ำป่ะครู
ห้องมาน้ำใช่เลย ห้องจะถ่ายเทอุณหภูมิให้กับน้ำเพราะว่าอุณหภูมิห้องมันสูงกว่า ดังนั้นเมื่อหนูตั้งน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งอุณหภูมิมันเลยกลายเป็นเท่าไหร่ 20 องศาเห็นเปล่ามันอยู่กลางๆระหว่างอุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิเริ่มต้นของน้ำเห็นปะมันก็จะกลายมาเป็น 20 องศา นี่ไง นี่ไง ทีนี้มาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ในความหมายเดียวกันเลยนะ ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเหมือนเดิม แต่ตอนนี้น้ำในนี้น้ำนะคะ อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียส ถามว่าระหว่างน้ำกับอุณหภูมิของน้ำกับอุณหภูมิของห้อง ใครสูงกว่ากัน ที่ครู mark ไว้เนี่ยห้องอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
25
25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิน้ำ ตอนนี้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ 80 สูงกว่า ถ้า 80 สูงกว่า ก็แสดงว่าอุณหภูมิของน้ำก็ต้องสูงกว่าอุณหภูมิของห้องจริงไหม ถ้าเราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันจะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากที่อุณหภูมิสูงไปหาที่อุณหภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นความร้อนมันก็เลยจะออกจากน้ำไปหาไปข้างนอกอะออกจากน้ำไปข้างนอก เพราะฉะนั้นเมื่อหนูตั้งไว้สักพักหนึ่ง มันจะอุณหภูมิมันก็เลยเหลือเท่าไหร่
40 องศา
10 องศา เหลือ 40 องศา เพราะฉะนั้นง่ายๆ เอาหลักง่ายๆเลยนะ 25 องศาเซลเซียสคืออุณหภูมิห้อง เมื่อเราดูเทียบกับอะไรก็ตาม ให้ดูถ้าอุณหภูมิในสิ่งที่เราเทียบถ้ามันต่ำกว่า 25 เช่นถ้าเป็น 10 องศาเซลเซียส แสดงว่าเดี๋ยวว่าขั้นตอนต่อไปอุณหภูมิตรงนี้มันจะต้องสูงขึ้น ถ้าเริ่มต้นอยู่ที่ 10 อุณหภูมิต่อไปมันจะต้องสูงขึ้น แต่ถ้าอุณหภูมินะคะของวัตถุที่เราสงสัยนะคะ ถ้ามันมีอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส เมื่อทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ อุณหภูมิเนี่ย ถ้ามันสูง เดี๋ยวอุณหภูมิมันต้องออกจากตัวนะคะ หนูเข้าใจเนาะ อุณหภูมิมันต้องออกไปหาอุณหภูมิห้อง ส่วนอันนี้อุณหภูมิห้องเข้าหาตัว ดูนะ กรณีคู่นี้ อันนี้อุณหภูมิห้องสูง อุณหภูมิวัตถุต่ำ อุณหภูมิของห้องก็เลยเข้ามา อุณหภูมิของห้อง ก็เลยเข้ามาหาวัตถุ วัตถุก็เลยร้อนขึ้น วัตถุก็จะร้อนขึ้น มากกว่า 10 องศาเซลเซียส ส่วนถ้าแบบที่สองนี้เราบอกว่านะคะ แบบที่สองเราให้ว่า อุณหภูมิห้องเนี่ย 25 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับอุณหภูมิของวัตถุ ใครร้อนกว่ากันล่ะ วัตถุร้อนกว่า เพราะฉะนั้นพอวัตถุร้อนกว่าความร้อนมันก็จะออกจากตัวนะคะ ความร้อนก็จะออกจากตัว ออกจากตัววัตถุทำให้เมื่อเวลาผ่านไปวัตถุมันก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลง ลงกว่าเท่าไหร่คะ อุณหภูมิมันก็จะน้อยกว่า 40 องศาเซลเซียส ตรงนี้เข้าใจนะ เข้าใจไหมครูอธิบายแบบนี้เข้าใจไหมคะลูก เทียบกับอุณหภูมิห้อง ใครอุณหภูมิสูงกว่า ถ้าวัตถุสูงกว่าอุณหภูมิห้องวัตถุก็จะคายความร้อนออก วัตถุจะเย็นตัวลง แต่ถ้าตัววัตถุเย็นกว่าอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิของห้องเนี่ยก็จะถ่ายโอนเข้ามาหาตัววัตถุ เพราะจริงๆอุณหภูมิห้องมันก็คืออากาศโดยรอบนะ มันก็จะถ่ายโอนเข้ามาหาวัตถุ จะทำให้วัตถุเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นทีนี้เรานำความรู้เรื่องความร้อน การถ่ายโอนความร้อนไปใช้ประโยชน์อะไร ไปสร้างกล้องนะ thermal image ก็ได้นะ ใช้ส่องดูวัตถุในที่มืดนะคะ ประโยชน์ของมัน หรือในการใช้ประโยชน์ของการฉายเอ็กซเรย์นะคะ ด้วยอวัยวะที่อยู่ข้างในเนี่ยลูก ถ้าอวัยวะตรงไหนที่มันผิดปกติ การความร้อนณจุดนั้นมันก็จะผิดเพี้ยนไปสีที่ออกมามันก็จะนะสีจะผิดไปจากปกติ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอวัยวะตรงนั้นมีปัญหา นี่คือหลักการของเอ็กซเรย์นะ สมดุลความร้อน สมดุลความร้อนของครูเมื่อกี้นี้มันก็คือการที่ วัตถุมีการรับหรือคายความร้อน สู่สิ่งแวดล้อม เพื่ออะไร เพื่อ ให้ อุณหภูมิ ทั้ง สองเท่ากัน นี่คือสมดุลความร้อนนะ เหมือนเอาน้ำร้อนกับน้ำเย็นมาผสมกันอะ เอาน้ำร้อนกับน้ำเย็นมาผสมกันกระบะของเรา ตอนแรกเลย เทน้ำร้อนลงไป น้ำร้อน50องศาลงไปนะคะ ต่อมาเราบอกเอ้ย เราเทน้ำเย็นลงไปบ้างดีกว่า เทน้ำเย็นลงมาแต่ใส่ลงไปน้อยหน่อย น้ำเย็นอันนี้น้ำเย็น10องศาเซลเซียสครูถามว่าเฮ้ยเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งอุณหภูมิของน้ำในนี้ มันจะใช่50หรือมันจะใช่10องศาไหม ตอบ มันจะใช่50ไหม คำตอบคือไม่ใช่ หรือจะใช้10ไหม เขาบอกไม่ใช่อีกเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันน่าจะเป็นเท่าไหร่ เติม
ต่ำกว่าดิครู
มันก็ต้องต่ำกว่าสิ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันต้องต่ำกว่า50องศาแน่นอน ซึ่งแต่ถึงจะต่ำกว่า50แต่ยังไงมันก็ต้องสูงกว่าเท่าไหร่คะ สูงกว่าเท่าไหร่แน่ๆสูงกว่า10องศาแน่ๆนะคะ
สูงกว่า10
มันจะหาจุดที่เป็นจุดสมดุลค่าอุณหภูมิที่อยู่ระหว่างนะคะ อยู่ระหว่าง50กับ10ตรงนี้อาจจะเป็นสัก43องศาเซลเซียสก็ได้ อุณหภูมิตรงนี้เราจะถือว่ามันเป็นสมดุลความร้อนที่ทำให้น้ำทั้งสองอันเนี่ยมีอุณหภูมิเท่ากัน เข้าใจคำว่าสมดุลความร้อนยัง นะร้อนมากร้อนน้อยมาเจอกัน เดี๋ยวมันปรับอุณหภูมิใหม่ให้เป็นอุณหภูมิค่าหนึ่ง ที่มีความเท่ากันทั้งหมด เทน้ำร้อนนี่ไง เมื่อเทน้ำลงในแก้วที่มีน้ำแข็ง จะมีการถ่ายโอนความร้อนจากน้ำให้น้ำแข็ง ทำไมถึงบอกว่ามันมีการถ่ายโอนความร้อนจากน้ำมาหาน้ำแข็ง การถ่ายโอนความร้อนจะเกิดขึ้นเมื่อสองที่มีอุณหภูมิเท่ากันไหม เท่าหรือไม่เท่าคะ
ไม่เท่า
ไม่เท่ากัน ถามใครอุณหภูมิสูงกว่ากัน ระหว่างน้ำกับน้ำแข็ง
น้ำ
น้ำนี่ไงมันก็เลยเป็นเหตุผล เพราะว่าน้ำอุณหภูมิสูงกว่า อุณหภูมิสูง กว่าน้ำแข็งมันก็เลยถ่ายโอนความร้อนไปให้น้ำแข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า นี่คือการถ่ายโอนความร้อนนะคะนะเขาบอกว่านะตั้งทิ้งไว้ แล้วเราพอเราตั้งทิ้งไว้อากาศรอบแก้วอากาศที่อยู่ข้างนอก ระหว่างน้ำในแก้วกับอากาศที่อยู่รอบนอกใครร้อนกว่ากัน
อากาศ
อุณหภูมิอากาศเพราะฉะนั้นถ้าหนูตั้งแก้วอันนี้ไว้ตรงนี้สักพักหนึ่ง น้ำในแก้วจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นหรือต่ำลง
สูงขึ้น
สูงขึ้นเพราะความร้อนมาจากไหนคะ
มาจากอากาศ
ถูกต้องเลยอากาศมันร้อนเนี่ยมันร้อนกว่าพอมันร้อนกว่าปุ๊บมันก็จะถ่ายเทสิ่งแวดล้อมจะถ่ายเทความร้อนเข้ามาแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการดูดความร้อนของวัตถุ โอเคนะดูดความร้อนของวัตถุก็คืออุณหภูมิของมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้ามัน วัตถุคายความร้อนนะวัตถุคายความร้อนเช่น หนูไปวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็แบบเหงื่อเยอะมากเลยนะคะวิ่งเสร็จ8รอบเนี่ยเหงื่อออกแน่นอนร้อนไหมคะ ร้อนแต่พอเหงื่อแห้งสนิทแล้วปรากฏว่าเป็นไง ตัวหนูร้อนหนูวิ่ง8รอบนี่ตัวหนูร้อนแต่พอเวลาผ่านไปสัก10นาที ตัวเราจะรู้สึกว่าตัวเราเป็นไงคะ เย็นไหม ตอนแรกตัวเราร้อนอยู่เลยอะทำไมตัวเราถึงเย็นได้ เพราะเราเทียบความร้อนของตัวเรากับ อากาศรอบตัวไงตัวเราร้อนใช่เปล่าแต่อากาศรอบตัวเรามันเย็นกว่า ดังนั้นความร้อน จากไหนไปหาที่ไหนคะ หนู
อ๋อเออ
อุณหภูมิหนูก็เทียบกับอุณหภูมิอากาศใครร้อนกว่า
เออ อุณหภูมิตัวเราครับ
อุณหภูมิตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปสัก10นาที อุณหภูมิตัวเราจะร้อนหรือจะเย็นลง
จะเย็นลงครับ
เย็นลงทำไมถึงเย็นลงครับ
เพราะว่าเออ อากาศ ที่ เอออุณหภูมิจากตัวเราจะถ่ายเทความร้อนไปที่อากาศครับ
เพราะว่าของเราสูงกว่าเราก็จะถ่ายเทออกอันนี้คือเรื่องสมดุลความร้อนนะเด็กๆคาดว่าการคำนวณเขาคงไม่คำนวณเยอะแต่ในเรื่องทฤษฎีความเข้าใจหลักการการเปรียบเทียบสิ่งของในชีวิตประจำวันตรงนี้เขาน่าจะมีให้เราแบบค่อนข้างเยอะ อุณหภูมิเนี่ยมันจะมีเซลเซียสเพราะฉะนั้น C ส่วน 5เท่ากับ K ลบ
เค
2 7 3ส่วน
-2
5เท่ากับ อะไรนะ F ลบ32ส่วน 9เท่ากับR ส่วน 4 สูตรที่เราจะต้องจำนะคะทีนี้พอมาดูคู่นี้ นะคะคู่ของ คู่ของเคลวินกับเซลเซียสส่วนมันเป็น5เหมือนกันลูกกันนะเศษส่วนเท่ากันเศษก็จะเท่ากันด้วยนะอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยได้ C เนี่ยมันจะเท่ากับ K ลบด้วย273อุณหภูมิเซลเซียสถามว่าถ้าให้อุณหภูมิเซลเซียส25องศาเซลเซียสมาถามหาว่าเคลวินเท่าไหร่ก็เอานะคะเคลวินเท่าไหร่อยากรู้เคลวินเท่าไหร่ก็ย้าย273ไปอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมมันก็จะได้เป็น25เอาเซลเซียสตั้งนั่นแหละแล้วก็บวกด้วย273แบบฝึกหัดเรื่องการเปลี่ยนอุณหภูมิได้ไปทำบ้างยังครั้งข้างหน้านี้ครูจะเอาแบบ ทดสอบมาเฉลยวิธีพิจารณา หาคำตอบ